ตำรวจปราบปรามยาเสพติดทลายเครือข่ายตาต้าท่าขี้เหล็กยึดไอซ์ สองจุดสี่ ตัน ตำรวจปราบปรามยาเสพติดทลายเครือข่ายตาต้าท่าขี้เหล็กจับกุมผู้ต้องหาสามคนพร้อมของกลางเป็นไอซ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมมูลค่าหลายพันล้านบาทหลังพบพฤติการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนืออำพรางในรถขนส่งสินค้าเตรียมส่งออกไปต่างประเทศ เจ้าหน้าที่สกัดจับได้บนทางหลวงสายเอเชียพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลภายใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีที่เน้นการสกัดกั้นปราบปรามและยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดโดยเฉพาะการลำเลียงจากพื้นที่ภาคเหนือ ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้สั่งการให้เข้มงวดการตรวจสอบแหล่งพักยาในพื้นที่ภาคกลาง ก่อนกระจายเข้าสู่กรุงเทพ ด้านพลตำรวจเอกประจวบวงสุข
ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งกำกับดูแลการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
นะครับเพื่อรวมถึงการสอบสวนที่เกี่ยวข้องต่อไปก็จะ ฝากกับท่านว่า
ย้ำว่าตำรวจมีมาตรการเข้มข้นในการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดพร้อมเดินหน้ากวาดล้างเครือข่ายสำคัญเพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายในสังคม
ทุกคดีที่เรามีการจับกุมเราจะทำการขยายผลจนถึงที่สุด
ขณะที่พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่าเครือข่ายนี้ยังมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องและใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านไปยังต่างประเทศ ตำรวจจึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมจนสามารถสกัดจับได้สำเร็จ ในการจับกุมครั้งนี้นอกจากของกลางคือไอซ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมแล้วยังสามารถยึดรถยนต์ของกลางสามคันและโทรศัพท์มือถืออีกหกเครื่อง ภารกิจครั้งนี้เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานที่มุ่งเน้นตัดเส้นทางการลำเลียงและลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสังคม
อันนี้น่าเชื่อว่าจะออกต่างประเทศหมดเลย